ณ คอนโดหรูแห่งหนึ่ง ย่านพระโขนง
อุเม มะนาวหมด
วันพรุ่งพี่มากก็จะกลับแล้วเสียด้วย คงต้องพึ่งพาเพื่อนบ้านเสียแล้วกระมัง ขอยืมมะนาวหน่อยจ้า คนสมัยนี้ใจดำยิ่งนัก สงสัยข้าจะต้องไปซุปเปอร์มาร์เก็ต
เธออะ มานี่ มานี่เลยจ้านั่งนั่งนั่ง อยากได้มะนาวใช่ไหม จ้ะ นี่งั้นเธอต้องเข้าไปที่นี่เขาเรียกว่าเว็บไซต์แล้วเธอก็ต้องสมัครก่อนนะกรอกชื่อที่อยู่แล้วก็อีเมลเธอมีอีเมลไหม ดูแล้วไม่น่ามี
นาคพระโขนง @hotmail.com จ้ะ
เสร็จแล้วแล้วก็กดยืนยันง่ายใช่ไหม ง่ายจ้ะ แล้วก็มาที่นี่เลือกมะนาวเธออยากได้กี่ลูกอะ
สี่ลูกก็พอกระมังจ๊ะ
4 ลูก แล้วก็หยิบใส่รถเข็น
吴小马，吴小宝，吴小宝。
มีเข้าไปที่ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพความงามเลือกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าแล้วก็เลือกโลชั่นบำรุงผิวกายสูตร whitening
包包吴小宝。
แล้วเจ้าไม่เอาอะไรบ้างหรือ
ไม่อะ
น้ำไง น้ำอ่ะ ให้เขาแบ่งมาหลาย ๆ แพ็คเลย ไอติมด้วย ปล่อยตู้ว่างได้ไงเนี่ยอ๋อ
จ้ะ
เอาช็อกโกแลตด้วย
เสร็จแล้วเธอก็ต้องเข้ามานี้นะเลือกเวลาแล้วก็วันให้เขามาส่งที่บ้านเธอก็กดสรุปการสั่งซื้อเลือกชำระนะเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตก็ได้ ทีนี้นะเราก็นั่งสวยๆใสๆรออยู่บ้านรอเขามาส่ง
คุณพระ ช่างง่ายได้อะไรเยี่ยงนี้
เทสโก้โลตัสช็อปออนไลน์ สั่งง่ายส่งถึงบ้านคุณ
ขอบใจจ้า